ความจริงความงามจาก Ode on a Grecian Urn โอ้โกศแห่งอัตติกะ ช่างงามนัก แกะสลักถักเป็นเกลียว รูปเหล่าหญิงชาย เหนื่อยล้าจากงานหนัก อยู่ในทุ่งพนาไพรย่ำหญ้า แม้ตั้งอยู่นิ่งเฉย ยังรวงเราให้คิดได้ กระหายใคร่รู้มิวางวายนะ เจ้าทุ่งเย็นอย่าเยือก ย่างเข้าสู่วัยชรา ชีวิตนี้จะสูญเปล่า แต่เจ้ายังคงอยู่กับความขื่นขมของผู้อื่น ยิ่งกว่าของเรา เป็นเพื่อนคู่มนุษย์ที่เจ้าจะบอกพวกเขาว่า ความงามคือความจริง ความงามที่แท้คือทั้งหมดที่เจ้ารู้บนโลกใบนี้ เท่านี้ก็พอแล้ว จอห์น คีต 1795 ถึง 1821 บางทีจอห์น คีตอาจเป็นกวีชาวอังกฤษยุคโรแมนติกที่มีพรสวรรค์มากที่สุด เขาเลิกรับการรักษาเพื่อทุ่มเทให้บทกวี มีบางสิ่งในจักรวาลที่อยู่ยั่งยืนกว่าชีวิตของเราแต่ละคนและในที่สุดต้องดับสูญ แต่ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นอะไรก็ตาม มันทำให้เราพิศวง จอห์น คีตแต่งบทกวีบทหนึ่งที่โด่งดังมาก Ode on the Grecian Urn เพื่อบอกว่าขณะที่กวีใคร่ครวญรูปสลักของบรรดาคู่รักบนโกศสไตล์กรีก เขากำลังต่อสู้กับความตาย น้องชายของเขาเพิ่งเสียชีวิตตอนย่างเข้าวัย 20 ส่วนเขากำลังต่อสู้กับโรคร้ายที่พรากชีวิตเขาไปด้วยวัยเพียง 26 ปี บทกวีที่เลือกมาคือบาทที่ 5 และเป็นบาทสุดท้ายของโคลง Ode on the Grecian Urn ซึ่งในสองบรรทัดสุดท้ายสรุปวิธีดำรงชีวิตที่ดีกว่า และพูดถึงบ่อเกิดความสุขที่แท้จริงของตน ผมนึกถึงข้อความในบทกวีของคีตส์ทุกวันเวลาที่มองออกไปนอกหน้าต่างห้องทำงาน เมื่อ2 เดือนก่อน ผมกับลูกชายเก็บกวาดสวนหน้าบ้านทาวน์เฮาส์ที่ผมเขียนหนังสือ เราตกแต่งสวนถอนต้นที่ตาย และตัดแต่งพุ่มไม้ตรงทางเข้าบ้านได้อย่างงดงามทีเดียว แต่เวลามองตรงจากหน้าต่างจะเห็นตอไม้ผุๆเล็กๆ สูงราว3 ฟุต เปลือกไม้ของมันลอกสีเปลี่ยนไปหมดแล้ว เราตัดสินใจจะขุดมันวันรุ่งขึ้น เพราะวันนี้เราไม่มีพลั่ว แต่มีเรื่องให้ผมต้องออกนอกเมืองไปบรรยาย เราเลยปล่อยไม้ตายซากนั่นไว้ก่อน พอกลับบ้านผมสังเกตเห็นใบเขียวเล็กๆงอกขึ้นจากกองดินแห้งผากที่โนนขึ้นมา ผมเลยตัดสินใจไม่ขุดแล้ว วันนี้ เวลาที่ผมมองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นพุ่มไม้ตรึม กิ่งก้านใบเขียวของมันปกคลุมยอดไม้ตายซากจนหมดสิ้น เป็นภาพที่สวยงามมาก พลังชีวิตที่ผมมองไม่เห็น คือความเป็นอมตะที่คีต พูดถึงตอนที่เขียนว่าย่างเข้าสู่วัยชรา ชีวิตนี้จะสูญเปล่าแต่เจ้ายังคงอยู่กับความขื่นขมของผู้อื่น และเจ้าในที่นี้คือเพื่อนของมนุษย์ที่คอยเตือนว่าความงามคือความจริง คือความงามที่แท้คือทั้งหมดที่เจ้ารู้บนโลกใบนี้ เท่านี้ก็พอแล้ว พลังชีวิตที่ดูเหมือนจะทำให้ไม้ตายซากกลับมามีชีวิตอีกครั้ง คือสิ่งที่เราเรียกว่าความจริง ง่ายๆแค่นั้นเอง ทีนี้พวกเราแต่ละคนสามารถมองเห็นความจริงข้อนี้ และความจริงทั้งหลายที่พระเจ้าทำให้ปรากฏแก่เรา ไม่ว่าเราจะเลือกแบบไหน จอห์นคีส กำลังบอกเราว่าเราเลือกที่จะบ่งบอกความงามด้วยความจริง และบ่งบอกความจริงด้วยความงาม จบความงามอยู่ในรูปวัตถุแน่นิ่งที่เป็นอมตะและเป็นความจริงของเรา การรู้ว่าเจ้าเป็นของขวัญของความงาม คือการสร้างสันติสุขกับชีวิตของสิ่งนั้นทั้งชีวิต จากประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา นักกวีนักปรัชญาและนักวิทยาศาสตร์ เปรียบความงามกับความสงบสุขของชีวิตที่เข้าใจแจ่มแจ้ง ความสามารถในการชื่นชม ความงดงามคือลักษณะชั้นสูง และคนที่มีศักยภาพเต็มที่อย่างที่ดร.อับราฮัม มัสโลศึกษา มัสโลคือผู้บุกเบิกรุ่นแรกที่ศึกษาศักยภาพของมนุษย์เพื่อความยิ่งใหญ่ เขาระบุลักษณะเฉพาะหลายอย่างที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ของผู้ที่มีศักยภาพสูงที่เขาเรียกว่าผู้รู้จักและเข้าใจตนเอง มัสโลเรียกสภาวะที่สงบนิ่งของการรู้ตัวนี้ว่าการรู้จักและเข้าใจตนเอง บางทีสิ่งที่เขาอธิบายคือสิ่งที่สัมพันธ์เป็นพิเศษกับความจริง อีเมอร์สันอธิบายความงามว่าเป็นดั่งลายพระหัตถ์ของพระเจ้า คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ริมทาง และสนับสนุนให้เราทุกคนอย่าเสียโอกาสที่จะมองเห็นความงามในสิ่งต่างๆค่ะ คีธดูจะไปไกลกว่าแค่ชื่นชมความงาม เขาเปรียบเทียบกับความงามกับความจริง แล้วอะไรล่ะคือความจริง สิ่งแรกและสำคัญที่สุดความจริงของคุณคือสิ่งที่เป็นจริงสำหรับคุณ และสิ่งที่เป็นจริงคือสิ่งที่คุณเกิดอารมณ์หรือความรู้สึกกับมัน ฉะนั้นถ้าคุณรู้สึกมัน รู้จักมัน และสัมผัสมัน มันจะจริงเสียยิ่งกว่าจริง มันคือสิ่งสวยงามที่ปรากฏ ความรู้สึกที่คุณประสบความสำเร็จคือความจริงและสวยงาม การชื่นชมคนที่คุณรักคือความจริงและสวยงาม แรงบันดาลใจของคุณคือความจริงและสวยงาม พลังชีวิตอมตะที่มองไม่เห็น ที่คีธบอกว่าเป็นเพื่อนผู้มนุษย์กำลังมอบความจริงกับคุณ และมอบความงามให้ด้วย คุณควรเลือกที่จะปฏิบัติต่อมันในลักษณะนี้ ทุกครั้งที่มองสิ่งที่ผมคิดว่าเป็นไม้ตายซากนอกหน้าต่างห้องทำงาน ผมจะเห็นพลังชีวิตที่ปรากฏออกมาในรูปหน่อของต้นอ่อน กิ่งก้านใบเขียวและชีวิตใหม่ ผมพลันนึกถึงพลังชีวิตแบบเดียวกันที่ไหลเวียนอยู่ในร่างของผม มันคือความจริงของผม ผมกับตอไม้มีพลังชีวิตอมตะเหมือนกัน และเมื่อชีวิตผมเริ่มสูญเปล่า ไร้ประโยชน์ พลังชีวิตของผมยังคงอยู่ท่ามกลางคนที่จะเข้ามาแทนที่ ช่างเป็นความลี้ลับของสวรรค์โดยแท้ และมันคือความจริงของเรา ดังนั้นผมจึงเลือกที่จะเรียกมันว่าความงามในหัวใจของผม ผมรู้ว่าถ้าเราปูทางทั่วพื้นผิวโลก เจ้าที่คีธอ้างถึงจะทำให้ใบแหลมงอกโผล่ขึ้นมาจากพื้น เจ้าที่เป็นอมตะจะกลับมาอีกครั้งเบ่งบานและงดงาม ไม่มีใครหยุดยั้งมันได้ และนั่นก็คือความจริง มันคือความจริงของคุณเช่นกัน ถ้าใช้คำของคีธก็คือ ตราบที่อยู่บนโลกใบนี้ นี่คือทั้งหมดที่เจ้าจำเป็นต้องรู้ สำหรับผมดูเหมือนว่าแต่ละบรรทัดในโคลงเก่าแก่นี้ จอห์น คีตส์บอกให้พวกเราแต่ละคนรู้จักความจริงของตัวเอง ทำตามหัวใจของเรา แล้วเราจะเห็นความงดงามในทุกที่ ไม่เช่นนั้นเราจะสูญเสียความสามารถในการชื่นชมและสัมผัสกับความสูงสุดของชีวิต ความสุขที่ไร้รูปนี้ทำให้ชีวิตเกิดเป็นเมล็ดเป็นรากและผลิบานเช่นเดียวกับคุณจงทำตามคำแนะนำต่อไปนี้เพื่อทำให้ข้อคิดในบทกวีนี้ผลิบานอย่างงดงามในชีวิตของคุณสำรวจดูว่าอะไรคือสิ่งที่เป็นจริงที่สุดสำหรับคุณความจริงของคุณคนเดียวนั้นอยู่ตรงไหนตอนไหนที่คุณรู้สึกมีกำลังใจมากที่สุดและรู้สึกเต็มมากที่สุดอะไรทำให้คุณพึงพอใจมากที่สุดคำตอบของคุณคือเจ้าที่เป็นพื้นที่ชีวิตอันเป็นนิรันดร์ภายในตัวคุณและความงามที่ก่อให้เกิดตัวตนที่แท้จริงของคุณเชื่อในการประเมินของตัวเองว่าสิ่งใดคือความงามและความจริงฝึกสร้างความจริงของคุณด้วยการไม่พึ่งพาความคิดเห็นของคนอื่นถ้าคุณรู้สึกมีแรงใจและมันสะท้อนออกมาในรูปความสุขในใจนั่นล่ะคือความจริงและแน่นอนว่ามันคือความสวยงามเช่นกันเลิกตัดสินวิพากษ์วิจารณ์ที่ทำให้สิ่งที่คนอื่นสนใจและเสาะแสวงหากลายเป็นเรื่องน่ารังเกียจไม่เหมาะสมหรือไม่แท้อยู่กับความจริงของตัวเองและปล่อยให้ผู้อื่นมีสิทธิ์ที่จะเป็นอิสระจากวาจาเผ็ดร้อนที่คุณวิพากษ์วิจารณ์หัดที่จะชื่นชมความงามในที่ต่างๆให้มากที่สุดธรรมชาติมอบปาฏิหาริย์ให้คุณไม่รู้จบมองเห็นความงามในทุกสรรพสิ่งมองหาเจ้าที่มองด้วยตาเปล่าไม่เห็นที่คุณรู้ว่ามันเป็นอมตะและเกิดขึ้นได้ทุกที่จับมันด้วยหัวใจของคุณถ้ามันคือความจริงมันคือความงามจำไว้ให้ดีและไม่ต้องเปลืองพลังความคิดของคุณที่จะมองมันเป็นอย่างอื่นค่ะ